ขอเก็งเลยละกัน อันนี้ก็คือใช้คำว่าเก็งว่า นอกจาก because กับ because of แล้วเนี่ยไอตัวนึงอะที่แบบออกข้อสอบบ่อยเลย คือตระกูล though ค่ะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรเอ่ย
แม้ว่าค่ะ
แปลว่าดีมากหลาย ๆ คนยังไม่ได้ใส่ไปไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าวันนี้เราได้มาเรียนรู้ร่วมกัน นั่นแหละตระกูล though จะแปลว่าจำไว้เลย ลงท้าย though ให้แปลถึงแม้ว่า หลังกับหน้าความหมายแย้งทุกแห่งหนเลย เพราะมันแปลว่าถึงแม้ว่าไงก็เลยต้องแบบขัดแย้งทุกแห่งหนเลยนะโอเคไหมคะตระกูล though อ่ะทีนี้มันเป็นเหมือนกับว่า อันนี้ถามว่าสอนทำไมก็เป็นการเก็งข้อสอบเลยตอบบ่อย เลยต้องเอามาคุย เขาเรียกว่าเป็นข้อสอบแบบอารมณ์แบบคลาสสิกอะค่ะ classic question ตระกูล though นะคะ มักจะเอามาเปรียบเทียบกับ อะไรเอ่ยตระกูล though มี 3 ตัวค่ะ ก็คือมีคำว่า though เฉยๆ แล้วก็มีคำว่า although อี although นี่ก็จะฮิตนะคะ แล้วก็เป็นคำว่า even though เห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นก็ได้ though although even though ค่ะขอลบอันนี้นะคะ Though although even though นะคะ พวกนี้แปลว่าถึงแม้ว่า คู่เทียบของมัน คู่เทียบ เห็นไหมมันจะเปรียบเทียบกับ ใครได้บ้าง เดซ่ายากไป <laughs> เออ อันนี้อารมณ์แบบ grammar สมัยไหน สมัยมปลายมปลาย เออ โอเค ยากไปใช่ไหมยากไป อ่ะ วันนี้เป็นความรู้ใหม่ despite ค่ะ แล้วก็ in spite of ค่ะ ชัดมากหลัง of เป็นอะไรหลัง of หลัง of หลัง of
นามค่ะ
เออนามหรือ verb เติม ing อย่าไปคิดอะไรมากตรงนี้นะคะ ซ้ายกับขวาเนี่ย มันคือถึงแม้ว่าเหมือนกัน ดังนั้นความหมายแย้งเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือ ด้านซ้ายบวกประโยค ด้านขวาจะบวกคำนาม มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ สมมติพี่พูดคำว่า in spite of หรือ despite เนี่ย สมมติถ้าพูดเรื่องฝนเนี่ย พี่ก็จะแบบ in spite of the rain อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ in spite of the rain แต่ถ้า although ก็แบบ although อันนี้ก็เอา tense เป็น continuous ละกัน it is raining เห็นไหมคะ เห็นสภาพที่แตกต่างกันไหมคะคำประโยค เห็นไหมมาถึงจุดนี้ของชีวิตเนี่ยนะ สิ่งสำคัญเลยก็คือ เฮ้ย แยกคำกับประโยคเป็นหรือยัง เออ ซึ่งคำคืออะไรคำก็คือ พี่ว่าภาษาไทยเราน่าจะได้คำนี้ the rain อย่างเงี้ยเป็นคำแต่ถ้าเกิด it is raining เห็นไหมมันมีประธานกริยา เมื่อไหร่ก็ตามมีประธานกับมี verb อะ verb ซึ่งผัน tense ได้อะบอก tense ได้เนี่ย แปลว่าไอเนี้ยแหละประโยคแล้ว ประธานกริยาก็เป็นองค์ประกอบของประโยคแล้วไง ภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องคิดง่ายๆก่อน เฮ้ย ตรงเนี้ยมันจะต่อด้วยอะไร เนี่ย เวลาเขาปุ๊บมาเนี่ย ก็คือ เฮ้ย มันเป็นข้อสอบเรื่องอะไร หรือถ้าเป็นการต่อ มันจะต่อด้วยอะไรอ่ะ อย่างบุพบทอย่างเงี้ย อ่ะ in on at ต้องบวกนามหรือว่าพี่เติม ing ตรงเนี้ยจะย้ำและมันก็เลยนำมาสู่เรื่องของคำเชื่อมเนาะ ว่าเฮ้ย because กับ because of แตกต่างกันยังไง วันนี้รู้แล้วว่าอันนึงบวกประโยค ถ้าลง of บวกคำนะคะ และอีกคู่หนึ่งที่พี่บอกว่า เฮ้ย คู่นี้ก็ต้องเอานะ เออ ออก TOEIC อะไรอย่างนี้ นั่นก็คือ though อันนี้เจอมาหลายสำนักแล้ว มักจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ที่มันจะต้องออก ตระกูล though เนี่ยคือถึงแม้ว่า มันก็จะมีคู่เทียบของมัน คือ even though although though นะคะ และคู่เทียบของมันคือ despite กับ in spite of ด้านซ้ายที่ลงด้วย though จะบวกประโยค ในขณะที่ด้านขวาจะบวกคำนะคะ